สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีคุณแม่ติ๋วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่รอคอยตัวเลขแล้วก็ความฝันของคุณแม่ติ๋วนี่อุ้ยโดนแห้งค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่เพิ่นเพิ่งกลับมาจากมาเที่ยวเนาะคุณแม่เนาะไปเที่ยวต่างประเทศค่ะท่านผู้ชมก็
จ้า จ้า
กลับมาแล้วก็เลยฟ้าวมาติดตามเรื่องราวความฝัน ทันทีเลยค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าคุณแม่นี่ เพิ่นฝันค่ะเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณแม่เว้าให้ฟังเนาะก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่แล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันจังไดคุณแม่
ฝันแบบเมื่อหน้าเนาะ แม่ก็มาตั้งแต่พุ่นล่ะมาตั้งแต่ไปเที่ยวเนาะก็มาจากกรุงเทพนั่งเครื่องมาหลายแล้วมันก็เมื่อยบัดนี้ก็ขับรถเมื่อหน้าเพราะว่าหน้าแม่หันอยู่ทางเชียงใหม่ก็ลงจากเครื่องแล้วก็ขับรถเมื่อหน้า
ค่ะ อื ม
ก็ไปนอนหน้าว่าง่ายๆซะไปฮอดก็บอกว่าเอ้ยก็กลับมาฮอดบ้านน่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นเสียแล้วน่ะแฟนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกก็กลับมาแล้วว่าก็ฮอดไปถึงแล้วเด้อเฮ้ยว่าซั่นเจ้าที่เจ้าทางก็ดี อันยามมื้อแลงมาแม่ก็เลยไปจุดธูปก่อนนะ ไปจุดธูปขอดีแล้วให้ข้อยฝันดีๆเด้อเฮ้ยมื้อแลงบอกเลขข้อยแหน่ข้อยสิซื้อเลขเจ้าของว่าข้อยบ่มีเงินข้อยไปเที่ยวเบิดเงินแล้ว
โอ้
ก็อยากได้ว่าซั่นบัดนี้
ค่ะ
มาบอกข้อยแหน่ถ้าเจ้าบอกข้อยมื้ออื่นนี่ข้อยสิแต่งกับข้าวให้กินแม่ว่า
ค่ะ
แม่ก็ไปนอนหลับๆตื่นๆแนวคนเมื่อยเนาะนอนแหน่ตื่นแหน่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แม่ก็นอนไปก็มีคือคนมาเว้าให้ฟังนี่ว่า100
100
แม่น100ว่าซั่นเอ้า
เว้าใส่หูเลยบ่คุณแม่
เว้าใส่หูนี่ล่ะผ่านใส่หูย่างไปก็ว่า
อ๋อ
แม่ก็อุ๊ยแม่นอยู่ซั่นบ่ล่ะ100แม่นเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นก็ย่างเข้าไปทางหน้าห้องน้ำพู้นน่ะเลาใส่กางเกงขาสั้นเลามักใส่กางเกงขาสั้น
้ แต่ว่าก็เห็นอยู่
ก็เห็นทางหลังแต่หั้น
เห็นแต่ทางหลัง
เพิ่น
แบบว่าย่างกายแล้วก็เว้าใส่หูย่างกายหน้าไป
แม่นย่างกายคือแม่นอนอยู่โซฟามันจะมีอันนั้นนะมีที่นอนเป็นจั่งซี้นะเป็นจั่งซี้นะมันก็จะเป็นจั่งว่าแม่ก็นอนสุดแต่ว่าเพิ่นย่างผ่านมาก็100นะโอ๊ยแม่นซะบ่น้อเจ้าของก็ว่านำก้นเพิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่นเพิ่นว่าก็ย่างเข้าไปห้องน้ำพู้นน่ะ
แต่ว่าเห็นทางหลังไวๆนั่นปรากฏว่าสิเป็นผู้ใดคุณแม่
ผัวเจ้าของคักๆน่ะ
โอ้เป็น
ผัวผู้ใดเป็นตำรวจนี่แหละ
ผัวผู้เพิ่นเป็นตำรวจที่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นเคยอยู่หั้นบ่คุณแม่
แม่นเสียไป อยู่ตลอดเลยเพราะว่าเลาสร้างบ้านแล้วล่ะที่ทำงานเลาก็อยู่ทาง
โอ้
บ้านทุ่งนาเมืองเลาก็จะกลับมายามเช้ามื้อแลงเลาก็ไปจั่งซี้นะ
อื มค่ะ
ก็มาสร้างอยู่หั้น
แต่ว่าก่อนที่คุณแม่สิฝันนี่กลับมาฮอด นาแล้วคุณแม่ก็ได้จุดธูปบอกกล่าวอยู่
แม่น
ว่ามาฮอดมาถึงแล้ว
ข้อยมาฮอดมาถึงแล้วเด้อเฮ้ยว่าซั้นหั้นอันเงินก็เบิดขอข้อยอยากได้เงินข้อยอยากได้เงินน่ะ
โอ
บอกเลขข้อย้แหน่ว่าซั้นจักสามตัว้ก็จุดธูปเพิ่น
โอ ค่ะ
แม่ก็เข้าไปนอนปิดประตูไปนอน
แล้วว่ามาบอกอีหลี
แล้วมาบอกอีมันแม่นอยู่ซั่นบ่ ว่าซั่น
แม่นอีกต่างหาก
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ย่างหนีไป
ใส่เสื้อผ้าแบบใดคุณแม่
บ่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงขาสั้น
ใส่กางเกงขาสั้นแต่ว่าเห็นทางหลังไวๆนี่ก็รู้แล้วล่ะว่าผู้ใด
แม่นสีดำ แม่นว่าผัวเจ้าของแม่น 100%เต็ม
อื
เพราะว่าเราเป็นตามแบบนั้นจังซั่น
ม ค่ะเราก็มักจะบ่ใส่เสื้อแบบนั้น
บ่มักใส่เสื้อยามมื้อแลงมานอนบ่ใส่เสื้อ้
โอ แสดงว่ามาบอกเลขคุณแม่แล้วนี่เนาะคุณแม่เนาะ
จัก ก็บัดนี้ก็มาคิดเด้หั้นน่ะ ตื่นเช้ามาก็มาคิดเด้บัดนี้มันแม่นอีหลีบ่
อืม
มันแม่นมันสิออกมาคือเก่าบ่จักเนาะตอนนั้นแม่ก็ถือแม่ก็อยู่นาคือกัน
โอ
แม่ก็ถือ
้ ส่วนมากนี่ที่มาบอกเลขคุณแม่นี่จะมาบอกอยู่นาบ่คุณแม่
อยู่นาตอนนั้นเลข100ก็อยู่นา
โอ้ย
มันมีตอนนั้นมาเฮ็ดเถียงใหม่แม่นบ่มาอยู่นาใหม่ก็บ่ทันได้เป็นบ้านไปนอนอยู่เถียงกับผัวซุมื้อนี่ล่ะแต่เพิ่นบ่ทันเสียนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็นอนกลางคืนมาตั้งแต่เพิ่นผัวเก่าเพิ่นบอกว่า นี่ข้อยมีเงิน100เอาให้แล้วก็เอาให้ก่อนให้แม่นี่มี100เดียวนึงเพิ่นก็ขึ้นรถไปแม่ก็ยืนอยู่หั่นน่ะแม่ก็พี่เอ้าก็มี100แล้วว่าอีหลีบ่ แม่ก็เลยมาเว้าให้ผัวผู้ที่เป็นตำรวจให้ฟัง
อ๋อค่ะ
เพิ่นยังมีมาบอกอีกว่าบ่จักเคยว่าซั่นเอาเงินให้ร้อยให้ข้อย
ค่ะ
ไปขอเงินแล้วขอข้อยมีร้อยเดียวข้อยสิให้เจ้าเลยว่าซั่น
อืม
มึงซื้อโลดเลยแล้วว่า100มึงถ้าออกเทื่อ ทางผัวผู้นี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ เอาไปซื้อมาแล้วก็มานอนฝันบัดนี้
ค่ะ
ฝันว่าเขามาเฮ็ดเจ้าของอ่ะ
โอ้
มาเฮ็ดหูผู้ใดว่ามาเฮ็ดน้องเจ้าของมาเฮ็ด
อื ม
โทรหามันทันทีเลย
ค่ะ
น้าว่าซั่นกูฝันว่ามึงมาเฮ็ดกูเจ้าของว่า
เออ
เอื้อยเจ้าฝันเลขตัวใด100ข้อยก็สิซื้อนำเจ้าเรื่อยซาวคูณซาวเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็ถือขนาดโอ้
โอ้
ยจิมันก็ซื้อหน่อยนึงเอื้อยเพิ่นว่าขอเจ้าจะไม่ได้หลายแท้ว่าซั่น
ค่ะคุณแม่ถูกเท่าใดคุณแม่ตอนนั้น
ได้นั่น700,000
ป๊าดโถค่ะท่านผู้ชม
ถ้าเขาให้เบิดเนี่ยจะได้860,000
อืมค่ะ
แต่เขาบ่จ่ายเบิดไงได้แค่700,000
โอ้ค่ะค่ะอุ๊ยท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะก็เป็นเรื่องราวความฝัน เรื่องในหลายปีที่ผ่านมาเนาะคุณแม่ที่เว้าให้ฟังบาดนี้ก็มาฝันอีกในรอบนี้
แม่นแม่นแม่น แม่น นี่ล่ะจักแม่นจักปีล่ะนี่หึ
อืม
นี่จักแม่นจักปีบ่ทันออกจักเทื่อ 100เพิ่งสิมาฝันเรื่องนี้อีกเรื่อง100นี่ว่ามาบ้อกผู้ใหม่ผู้ผัวใหม่นี่
อ๋อค่ะๆ โอ ผู้ค่ะผู้ผัวใหม่ค่ะ
ตอนนั้นผัวเก่า ก็อยู่นำผัวใหม่อยู่
อืมค่ะ
ก็เว้ากันก็ซื้อก็ไปซื้อรถปิกอัพ4ประตูนี่
ค่ะ
ถ้าว่าข้อยอยากได้รถ4ประตูก็ไปซื้อเจ้าของว่าเอาเงินไปซื้อ
ค่ะ
ก็เอาเงินสดๆไปซื้อ
ค่ะ บาดนี้ในรอบนี้ฝันเห็นผู้
ผู้ที่สอง
เป็นผู้ที่สองผู้เป็นตำรวจเนาะคุณแม่เนาะ
ผู้เป็นตำรวจแม่นผู้นั้นผู้เป็นครู
โอ้มาบอกเลย
มาเว้าเลยบอกว่า100นั่นเด้เพิ่นน่ะโอ้ย100อีหลีซะบ่นี่แม่นเพิ่นว่าย่างวับๆเพิ่นไปห้องน้ำเพราะว่า
อืม
ห้องแม่จะไปอยู่สิมันในห้องน้ำก็ผ่านหน้าห้อง
ค่ะ
แล้วก็ย่าง
บาดนี้อยู่นาคุณแม่มีบ้านเลขที่บ่
บ้านเลขที่137
บ้านเลขที่ 137เนาะคุณแม่เนาะ
นี่ ก็งามได้เด็กหนึ่ง
ส่วนอายุของเพิ่น ผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตแฟนคุณแม่ผู้เป็นตำรวจนี่เท่าใดคุณแม่ผู้ที่มาบอกเลขนี่ล่ะ
61 62 61 62
โอ้61 62
แม่นแล้ว61กว่าแล้วจะ62แล้วแล้วก็มาเสีย
อืม ค่ะ
กรกฎาคม19
ค่ะค่ะ61 62เนาะค่ะเนาะ
แม่น 61 62
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่ติ๋วค่ะท่านผู้ชมในรอบนี้เนาะค่ะเนาะ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นเด้อท่าน
ค่ะค่ะ ค่ะก็พิจารณาเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็คุณแม่ติ๋วนี่คันเพิ่นฝันอยู่ไร่อยู่นาโตเลขนี่ก็มักสิบ่พลาดเด้เนาะคุณแม่เนาะ
บ่พลาด แม่ไปอยู่เบิมนำผัวอยู่ใน
บ่พลาด
ที่ทำงานเป็นตำรวจแม่ไปเบิมแม่ก็ฝันเห็นเด็กคืออยู่ในหัวนี่ล่ะยังมาหาเด็กหั่น
อืม ค่ะ
6 659
อืม
นี่วุ่นอยู่ในหัวนี่3ตัวนี่หั่นไปอยู่ในเบิมจะมาเขาเอิ้นนี่แต่ปะแก้วมาแน่
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่พาไปแม่ก็ไปขอ เอากล้วยอันนี้ไปขอเพิ่นฮึกินไปเพิ่นเจียม
คุณแม่ติ๋วนี่เป็นคนดวงเฮงค่ะท่านผู้ชมก็
จริงๆ
ดวงเฮง แบบว่า คันฝันเกี่ยวกับตัวเลขนี่เข้าทุกงวดเนาะคุณแม่เนาะ
หัวดี มาเมื่อน่ะก็ยงยงฝันจังซี่เด้อหยงผัวบอกว่า65 65ก็30เด้อหยงว่าซั่น
อืม
มับ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
ห้องกันสนั่น
อ้าวค่ะท่านผู้ชมในรอบนี้เนาะค่ะเนาะงวดวันที่1กันยายน2566คุณแม่ติ๋วฝันเห็น แฟนเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะมาบอกเลขมาซิมใส่หูเลยค่ะท่านผู้ชม100เนาะคุณแม่เนาะ
100เพิ่นว่า100เพิ่นว่า
แม่นอยู่บ่แม่นเพิ่นว่าบ่
แม่นเพิ่นว่าก็ย่างไปพุ่น
โอ
ย่างไปห้อ้งน้ำพุ่น
ค่ะ
เจ้าของก็ฮ้องนำก้นแม่นอยู่บ่แม่นเพิ่นว่า
อื
มันจักสิแม่นเฮา
ม
มันอุปโลกอุปทานหยังเฮาก็บ่จักจังซั้นนะเนาะ
ค่ะก็เป็นความเชื่อเนาะคุณแม่เนาะความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าคันคุณแม่ติ๋วได้ฝันนี่ก็บ่พลาดล่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเฮาแม่เฮาเมื่อยอยู่ ก็บ่พลาด
ก็จั่งใดก็แอดก็สิมาติดตามโค้งสุดท้ายนำคุณแม่อีกครั้งหนึ่งอยู่เนาะคุณแม่เนาะจั่งใดก็
มา ปันสุขสัก
คันฝันแนวใดก็ บอก FC อีกแหน่เด้อคุณแม่เด้อเพื่อเฮาโชคเฮาหมานนำกัน้เนาะ
ก็สิบอกเบิดทุกคนน่ะอยากให ได้เบิดทุกคนน่ะเพื่อโชคดี้นำกัน
โอ ค่ะค่ะค่ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็ สิไป สรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะเนี่ย
ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแรง
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่ติ๋วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ร่ำรวยร่ำรวย
ฝันเห็นผัวเนาะค่ะเนาะสามีคุณแม่เนาะค่ะเนาะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชมมากระซิบใส่หูเลยค่ะคุณแม่เพิ่นไปนอนนาบอกเลข3ตัวเน้นๆเลยค่ะ100เนาะค่ะเนาะ001001ค่ะบ้านเลขที่ของคุณแม่ติ๋วที่อยู่หน้านี่ก็คือ137ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่1กันยายน 2566 เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่ติ๋วที่เพิ่นนำมาแบ่งปันค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่รอคอยความฝันคุณแม่นี่ อุ้ย ดนค่ะ กะท่าน คันคุณแม่เพิ่นได้ฝันกะว่าตัวเลขนี่บ่พลาดทุกงวดล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดกะให้โชคให้หมานกับตัวเลขคุณแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ 100 00 1001 เนาะค่ะเนาะ 137 นี่เป็นบ้านเลขที่ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รวยๆ กับตัวเลขของคุณแม่ติ๋วค่ะ สวัสดีค่ะ